สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันคือวันอังคารสี่ทุ่มนะคะ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพน ณทิพย์ประดา และดิฉันแนส ทิกัมพรค่ะ
ค่ำคืนนี้มาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องของการขึ้นค่าธรรมเนียมวีซ่าของสหรัฐอเมริกาที่ถือว่าเป็นอัตราค่าธรรมเนียมที่สูงลิ่วมากๆนะคะ ล่าสุดเนี่ยบรรดาประเทศต่างๆนั้นก็มีการออกมานะคะ พูดถึงประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ โดยทางด้านของ ซี อี โอ ในกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีนั้นเห็นด้วยนะคะกับการขึ้นค่าธรรมเนียมในครั้งนี้ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ประเทศในโซนยุโรปนั้นบอกว่าดีเลย น่าจะมีโอกาสได้ดึงดูดคนเก่งๆนะคะ เข้ามาในประเทศของโซนยุโรปมากขึ้นค่ะ เจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ Nvidia และแซม อัลแมน ซี อี โอ ของ OpenAI ได้แสดงความคิดเห็นต่อการปรับเพิ่มค่าธรรมเนียมวีซ่า เอช หนึ่ง บี ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อราย โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของแรงงานทักษะสูงจากต่างประเทศต่อบริษัทและนวัตกรรมสหรัฐ พร้อมระบุว่าการอพยพคือรากฐานของอเมริกันดรีมและเป็นกุญแจสำคัญต่ออนาคตของประเทศ โดยวีซ่าดังกล่าวถือว่ามีบทบาทสำคัญในการดึงดูดผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคจากอินเดียและก็จีน ที่ครองสัดส่วนผู้ถือวีซ่าของอินเดียเนี่ยนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจีน สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยนายจ้างสหรัฐใช้วีซ่านี้สำหรับตำแหน่งงานที่หาทักษะสูงๆในประเทศได้ยาก ในขณะเดียวกันนะคะ ทำเนียบขาวเปิดเผยว่าค่าธรรมเนียมดังกล่าวนั้นอาจได้รับการยกเว้นในกรณีของวิชาชีพด้านการแพทย์ที่ขาดแคลนบุคลากรในพื้นที่ชนบท การปรับค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ ส่งผลทำให้ประเทศในโซนยุโรป สหราชอาณาจักรดูไบและก็จีนค่ะ อาจจะมีโอกาสดึงดูดฝีมือแรงงานเข้าประเทศได้มากขึ้น โดยทางด้านของชาลส์เฮนรี่มอนโชแห่งซินส์กรุ๊ปนะคะ ระบุบอกว่าค่าธรรมเนียมสูงอาจลดศักยภาพนวัตกรรมของสหรัฐ แต่เปิดประตูให้กับคู่แข่งต่างประเทศ ในขณะที่สหราชอาณาจักรเตรียมมาตรการสวนทางกับสหรัฐค่ะโดยนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์นะคะกำลังพิจารณาว่าจะยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าสำหรับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ อาจารย์มหาวิทยาลัย ผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัล เพื่อดึงดูดบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าประเทศค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตก็มักจะมีโอกาสนะคะ เพราะว่าการขึ้นวีซ่าของสหรัฐครั้งนี้เป็นกลุ่มของแรงงานทักษะสูงนะคะ แล้วก็แต่ละประเทศเองก็อยากจะให้คนเก่งเนี่ยเข้าสู่ประเทศนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่เรื่องของการเงินของธนาคารจีนกันบ้างค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้ครองแชมป์โลกนะคะ เบอร์หนึ่งของโลกไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีความแข็งแกร่งอย่างมากนะคะ ตอนนี้สินทรัพย์ธนาคารพุ่งไปกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านหยวนมากที่สุดในโลกค่ะภาคการเงินของจีนนะคะยังคงโตอย่างแข็งแกร่งภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสี่ หรือว่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะล่าสุดนะคะ สินทรัพย์รวมของภาคธนาคารแตะเกือบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านหยวน หรือว่ามากกว่า หกสิบหกจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ สิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ส่งผลทำให้ตอนนี้จีนได้ก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะคะ ด้านสินทรัพย์ของธนาคารค่ะทั้งนี้จีนก็ยังครองทุนสำรองเงินตราต่างประเทศสูงสุดของโลกต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีแล้วด้วยนะคะ พร้อมทั้งรักษาอันดับที่สองในตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตร ซึ่งแสดงถึงบทบาทสำคัญในระบบการเงินโลกค่ะ นอกจากนี้การหนุนเศรษฐกิจจริงภาคการเงินจีนนะคะ ก็มีการปล่อยสินเชื่อแก่ธุรกิจเทคโนโลยี เอส เอ็ม อี และโครงการพัฒนาสีเขียว เติบโตได้เฉลี่ยปีละกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะรวมถึงการอัดฉีดเงินทุนใหม่นะคะ สู่ระบบเศรษฐกิจจริง ทำไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านหยวนค่ะ โดยข้อมูลจากทางสำนักงานกำกับดูแลการเงินแห่งชาติระบุว่า สินทรัพย์รวมของอุตสาหกรรมธนาคารและประกันภัยจีน ทะลุระดับ ห้าร้อย ล้านล้านหยวน เติบโตเฉลี่ยปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้จีนนั้นกลายเป็นตลาดสินเชื่อใหญ่ที่สุดในโลก และตลาดประกันใหญ่อันดับที่สองนะคะ ซึ่งธนาคารจีนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งติดอันดับโลก แล้วก็ครองถึง หกในสิบ อันดับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องราวของการค้าระหว่างประเทศนะคะ ระหว่างสหภาพยุโรปกับประเทศในโซนเอเชียและก็อาเซียนนะคะ ซึ่งมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของไทยด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของ อี ยู และอินโดนีเซียนั้นปิดดีลการค้าเสรี และกำลังเร่งเจรจากับไทยและก็ฟิลิปปินส์ค่ะ สหภาพยุโรปและอินโดนีเซียบรรลุข้อตกลงการค้าเสรีที่จะยกเลิกหรือปรับลดภาษีแทบทั้งหมดสำหรับสินค้าส่วนใหญ่ ช่วยเปิดโอกาสให้ผู้ส่งออกยุโรปประหยัดภาษีประมาณ หกร้อย ล้านยูโร ขณะที่รถยนต์เครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าเกษตรทยอยลดภาษีเป็นศูนย์ภายใน ห้า ปี สอดคล้องกับการเปิดเสรีทางการค้าและส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างสองฝ่าย กรรมาธิการการค้าของ อี ยู มารอส เซฟโควิช ระบุว่าข้อตกลงนี้ช่วยเปิดเวทีให้ผู้ส่งออกขนาดเล็กในอินโดนีเซีย ปฏิบัติตามมาตรฐาน อี ยู ได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันยังยกเลิกข้อจำกัดด้านใบอนุญาตและข้อจำกัดการค้าสารเคมีบางประเภท ขณะที่ข้อพิพาทเรื่องการส่งออกนิกเกิลของอินโดนีเซียนั้นยังอยู่ที่องค์การการค้าโลก อินโดนีเซียถือเป็นพันธมิตรสำคัญของ อี ยู ค่ะ เศรษฐกิจที่เติบโตและประชากรมากกว่า สามร้อย ล้านคน ส่งผลทำให้นะคะ มีความสำคัญกับการค้าระหว่างกันมากขึ้น ข้อตกลงที่เล่ามาเนี่ยนะคะ ต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐสภา อี ยู และฝ่ายนิติบัญญัติอินโดนีเซียก่อนมีผลบังคับใช้ค่ะ ในขณะที่ภูมิภาคอาเซียนเอง อี ยู ได้สรุปข้อตกลงการค้าเสรีกับสิงคโปร์และเวียดนามแล้ว ในขณะที่ไทยกับฟิลิปปินส์มีแผนที่จะรื้อฟื้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขยายโอกาสการลงทุนระหว่างกันค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวบริษัทจดทะเบียนในต่างประเทศกันต่อค่ะในช่วงของ World Roundup และช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์มาดูทิศทางของราคาทองคำนะคะหลังจากที่พุ่งทะยานนิวไฮต่อเนื่องถามว่า สี่พัน เหรียญจะแค่ปากซอยหรือไม่ช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
Nvidia เตรียมลงทุนสูงสุด หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐใน OpenAI เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ขนาดใหญ่ มีกำลังไฟไม่น้อยกว่า สิบ กิกะวัตต์ พร้อมติดตั้งชิประดับสูงเพื่อฝึกโมเดล เอ ไอ โดยงวดแรกจ่ายทันที หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์แลกหุ้น OpenAI และทยอยลงทุนตามการขยายกำลังประมวลผล ทำเนียบขาวเผยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมประกาศรับรองข้อตกลง แยกกิจการ TikTok ยู เอส ออกจาก ByteDance โดย Oracle และกองทุน Silver Lake จะร่วมลงทุน พร้อมกำหนดให้ ByteDance ถือหุ้นต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Oracle รับหน้าที่กำกับดูแลด้านความปลอดภัยและอัลกอริทึมเวอร์ชันใหม่ ราคาหุ้น Apple ปรับขึ้นต่อเนื่อง สอง วันติดต่อกัน หลังเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด ส่งผลให้หุ้นพลิกกลับมาเป็นบวกกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถือเป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่รายล่าสุด ที่ผลตอบแทนหุ้นพลิกกลับมาอยู่ในแดนบวก นักวิเคราะห์ชี้กระแสตอบรับ iPhone สิบเจ็ด ดีเกินคาด ระยะเวลาจัดส่งเฉลี่ย สิบแปด วัน เทียบกับ iPhone สิบหก ปีก่อนเพียง สิบ วัน สะท้อนอุปสงค์ที่แข็งแกร่ง
สินทรัพย์ทั่วโลกตอนนี้นะคะต้องยกให้ราคาทองคำแล้วค่ะพุ่งทะยานในช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะคะเฉียด สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะล่าสุดเนี่ยทำ all time high แล้ว all time high อีกนะคะดังนั้นค่ะโอกาสการไปต่อและแนวโน้มของการลงทุนในทองคำนั้นเราควรวางแผนอย่างไรนะคะเบรกนี้ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณแนสครับ
ค่ะคุณนรุตคะทองคำร้อนแรงจริงๆนะคะนิวไฮต่อเนื่องเลยค่ะตอนนี้ก็จ่อ สามพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะคะแนวต้านต่อไปอย่างไรดีคะ
ครับ สามพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยต้องจับตาใกล้ชิดครับเพราะว่าเป็นเป้าหมายของวานิชธนกิจขนาดใหญ่ที่เขามีการประเมินเอาไว้ว่าทองปีนี้จะแตะในระดับดังกล่าวนะครับแต่ถ้าราคาเกิดผ่านขึ้นไปได้นะครับ วาย แอล จี เนี่ยก็ประเมินแนวต้านถัดไปในโซนระดับ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า แล้วก็มีลุ้นแตะระดับ สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ทางนี้ต้องบอกว่าทองคำปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของตัวราคาอย่างใกล้ชิดรวมทั้งปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าปัจจัยบวกเนี่ยจะยังคงหนุนหรือยังคงประคับประคองราคาทองคำให้ทรงตัวอยู่ในระดับสูงเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับถ้าราคา ยังคงทรงตัวหรือยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้นะครับเรามองว่าก็น่าจะเห็นการค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อของราคาได้อยู่ครับ
ช่วงนี้ปัจจัยอะไรบ้างคะที่สนับสนุนให้ราคาทองคำนี่โอ้โหทะยานปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักสดใสแบบนี้ค่ะ
ครับปัจจัยล่าสุดนะครับที่ทองคำขยับขึ้นมาน่าจะมาจากประเด็นความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับล่าสุดเนี่ย การเจรจา นาโต้มีการเรียกประชุมด่วนนะครับกรณีรัสเซียเนี่ยมีการละเมิดน่านฟ้าของประเทศในสมาชิกนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนกังวลครับว่าหากนาโต้เองที่มีการประชุมกันในวันนี้แล้วเกิดใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับรัสเซียในรูปแบบของการตอบโต้ทางการทหารหรือในรูปแบบของการติดตั้งระบบ ป้องกัน การโจมตีทางอากาศนะครับการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ภาพของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขยายวงกว้างไปเป็นรัสเซียกับกลุ่มนาโต้และก็กลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ ทางนี้เนี่ยมีรายงานนะครับว่ารัสเซียเนี่ยมีการลุกล้ำน่านฟ้าโรมาเนียออสโตเนียนะครับแล้วก็โปแลนด์แล้วก็อีกหลายประเทศนะครับในฝั่งของกลุ่มสหภาพยุโรปและกลุ่มนาโต้นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกมองครับว่ารัสเซียเป็นการตั้งใจลุกล้ำหรือเปล่าหรือเป็นการหยั่งเชิงกลุ่มนาโต้แล้วก็เป็นการหยั่งเชิงในส่วนของทางสหรัฐหรือเปล่านะครับเพราะว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยพอมีการลุกล้ำไปแล้วก็ยังไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวของทางฝั่งสหรัฐและกลุ่มนาโต้นะครับแต่รัสเซียเนี่ยก็ยังคงมีการลุกล้ำน่านฟ้าของประเทศสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่ทองยังได้รับปัจจัยหนุนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือแรงซื้อทองคำจากทางฝั่ง อี ที เอฟ ครับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gotus นะครับซึ่งเป็น อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุด มีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องครับต้นสัปดาห์ก็คือวันจันทร์เนี่ยมีการถือครองทองคำเพิ่ม สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ตันวันอังคารซื้อเพิ่มอีกหกตันนะ หกจุดศูนย์หนึ่ง ตันนะครับและปัจจุบันเนี่ยกลับมาถือครองทองคำเหนือระดับ หนึ่งพัน ตันโดยถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ตันซึ่งถือเป็นการถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพัน ตันครั้งแรกในรอบกว่าสามปีนะครับภาพดังกล่าวก็เป็นภาพสะท้อนถึงฟันโฟ ของกองทุนที่ยังเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของตัวทองคำอยู่ครับ
ค่ะก็จากหลายปัจจัยที่บอกมานะคะหนุนทำให้ทองคำพุ่งขึ้นทะยานขึ้นต่อเนื่องและถ้าหากเรามองเป้าหมายไปถึงสักช่วงสิ้นปีแล้วคะ สี่พัน เหรียญมีโอกาสหรือเปล่าคะ
ครับถ้าเกิดการรบกันระหว่างรัสเซียกับนาโต้จริงนะครับก็ต้องบอกว่า สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทริปออนเนี่ยก็แค่ปากซอยนะครับก็น่าจะเห็นราคาทองคำเนี่ยขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ครั้งนี้เนี่ยถ้าเราลองคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแถวๆระดับ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ถ้า Gold Spot ขึ้นไปที่ระดับ สี่พัน เหรียญหรือ สี่พัน ดอลลาร์ต่อทริปออนจริงนะครับน่าจะเห็นทองไทยเนี่ยไปแตะที่ระดับ หกหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทองจะขึ้นไปแตะระดับดังกล่าวได้หรือเปล่าจะต้องยืนเหนือระดับ สามพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทริปออนให้มั่นคงนะครับระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นเป้าหมายระยะสั้นคิดเป็นราคาทองไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับทั้งนี้เนี่ยหากภาพของตัวราคาทองคำยังมีการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่ได้อยู่นะครับเรายังประเมินครับว่าอาจจะเห็นอาจจะเห็นการค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นของตัวราคาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีเงื่อนไขนะครับว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำจะต้องเป็นไปอย่างจำกัดหรือมีแรงขายสลับลงมาไม่เยอะนะครับราคาเนี่ยถึงจะมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับทั้งนี้เนี่ยแนวรับระยะสั้นนะครับ วาย แอล จี เนี่ยให้ในโซนของ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึงระดับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทริปออนนะครับถ้าราคาทองคำยังอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดระดับดังกล่าวประเมินว่าเป็นลักษณะของแรงขายทำกำไรระยะสั้นหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาในระดับจำกัดครับก็ยังสามารถเข้าเสี่ยงซื้อเพื่อหวังเล่นสั้นไปรอขายที่เป้าหมายได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับนักลงทุนสายซิ่งหรือสายเสี่ยงนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากๆระดับดังกล่าวเนี่ยประเมินเป็นทองไทย ห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ถึงระดับ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าเสี่ยงซื้อครับ
ค่ะ คืนนี้เนี่ยนะคะ หลังจบรายการของเราสักประมาณ ห้าทุ่มเศษๆจะมีถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลด้วยมีอะไรต้องจับตาเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ครับถ้อยแถลงของประธานเฟดเป็นสิ่งที่ตลาดโฟกัสหรือจับตานะครับเพราะว่าการแสดงถ้อยแถลงของประธานเฟดจะถูกตีความหมายเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับตลาดมองครับว่าหากประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลส่งสัญญาณสอดคล้องกับการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบกับตัวราคาทองคำมากนักแต่ถ้าคุณพาวเวลออกมาย้ำในลักษณะของการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือออกมาแสดงท่าทีที่ไม่อยากจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตาม รายงานการประชุมในครั้งที่ผ่านมานะครับว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยถึงสามครั้งประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันหรือสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยประมาณห้าทุ่มสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับก็อาจจะจับตาดูในส่วนของถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลเพื่อประเมินแนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยและก็ราคาทองคำในระยะถัดไปครับ
ค่ะได้เลยค่ะให้นักลงทุนได้จับตาสถานการณ์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะวางแผนการลงทุนนะคะตามแนวรับและก็แนวต้านที่เมื่อสักครู่นี้นะคะที่ทางด้านของคุณวรุษให้ไว้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะราคาทองคำพุ่งทะยานอย่างร้อนแรงนะคะจังหวะของการซื้อการขายก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นแหละค่ะส่วนทางด้านของความเคลื่อนไหวนะคะภายในประเทศค่ะช่วงหน้ากลับมาจับตากันต่อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจไทยค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อนะคะกับ Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวในบ้านเราที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดการไปพบปะกันนะคะ ระหว่างสมาคมธนาคารไทยกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางสมาคมธนาคารไทยเองก็มีข้อเสนอแนะสำคัญนะคะ ถึง สี่ ด้านด้วยกันค่ะ แล้วก็เตือนนะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยนั้นมีความเสี่ยงรอบด้านเลยทีเดียวค่ะ โดยทางคุณวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ได้เปิดเผยเรื่องนี้นะคะ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ถึงการหารือร่วมกับสมาคมธนาคารไทยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าร่วมนะคะ ระหว่างนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบแปด ปีค่ะ และเนื้อหาก็มีการพูดคุยนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยนั้นกำลังเผชิญกับ Perfect Storm จากหลายด้านที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกับโครงสร้างที่เปราะบางค่ะ เศรษฐกิจนอกระบบใหญ่ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หนี้ครัวเรือนสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ขีดความสามารถแข่งขันลดลง ค่าโตเฉลี่ยเพียงแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีข้างหน้า และภาครัฐนั้นยังมีกฎระเบียบซ้ำซ้อน ขณะที่หนี้สาธารณะนั้นเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะซึ่งทางสมาคมธนาคารไทยเองก็ได้เสนอแพลตฟอร์ม Reinvent Thailand ให้รัฐเอกชนและการเงินร่วมมือกันอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ โดยมีการใช้ข้อมูลเป็นตัวนำนะคะ มี เค พี ไอ ชัดเจน ครอบคลุมการแก้หนี้ครัวเรือน และสร้าง National Credit Score หนุนโครงการ Greenly Made by Thais หรือว่า จี เอ็ม บี ที ค่ะ เพื่อเพิ่มแต้มต่อ อี เอส จี และใช้การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท หนุน เอส เอ็ม อี คู่กับการปฏิรูปกฎระเบียบค่ะ และพร้อมกันนี้นะคะยังได้เสนอ สี่ นโยบายเร่งด่วนค่ะ ข้อแรกคือ หนึ่ง นะคะ ดึงเศรษฐกิจนอกระบบเข้าสู่ระบบ ข้อที่สอง แก้หนี้ครัวเรือนด้วย เอ เอ็ม ซี และเครดิตสกอร์มาตรฐาน ข้อที่สามค่ะ เพิ่มรายได้ครัวเรือนผ่านการ upskill และค่าตอบแทน และข้อที่สี่นะคะ กระตุ้นการลงทุนในประเทศ ดึง เอฟ ดี ไอ และส่งเสริม Local Content พร้อมมาตรการเสริม เช่น พร้อมบิส และการปรับบทบาทของบสย.ด้วยค่ะ ซึ่งทางคุณวรภัคก็ย้ำนะคะว่านี่ไม่ใช่รายงานเชิงเทคนิค แต่นี่คือสัญญาณเตือนค่ะ หากรัฐบาลเดินหน้าจริง ไทยก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะสร้างรอบใหม่ของการเติบโต และก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางได้ค่ะ
ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของดุลชำระเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยค่ะว่า ค่าความคลาดเคลื่อนดุลชำระเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ปรับตัวลดลงเหลือเพียงแค่ สองจุดสาม แสนล้านบาทเท่านั้นค่ะคุณชยาวดีชัยอนันต์ผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยค่ะว่าทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปรับปรุงข้อมูลในบัญชีดุลการชำระเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรอบปรับปรุงปกติในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลทำให้ตัวเลขที่แสดงความคลาดเคลื่อนเชิงสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทซึ่งเป็นการปรับลดลงกว่าครึ่งหนึ่งจากตัวเลขเบื้องต้นที่ประกาศในเดือนมีนาคม สาเหตุเป็นเพราะ หนึ่ง มูลค่านำเข้ารวมลดลงจากการที่กรมศุลกากรปรับราคาน้ำมันนำเข้าให้เป็นไปตามข้อมูลที่ได้รับจริงจากผู้นำเข้า ซึ่งต่ำกว่าราคาที่กรมศุลกากรได้ประเมินเอาไว้ในตอนแรก ส่งผลทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดเพิ่มขึ้น และทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนลดลงไปประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสองค่ะ ข้อมูลการลงทุนโดยตรงของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งปรับตามข้อมูลการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติในธุรกิจไทย ที่ปรากฏในงบการเงินที่ธุรกิจทยอยรายงานต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ส่งผลให้ค่าความคลาดเคลื่อนนั้นลดลงไป สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม ข้อมูลสินเชื่อการค้าที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากการที่เจ้าหนี้การค้าขยายระยะเวลาการชำระค่าสินค้านำเข้าให้กับภาคเอกชนทำให้ภาระการจ่ายคืนสินเชื่อการค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดลง ส่งผลทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนลดลงประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางด้านของคุณชยาวดีระบุค่ะว่าตัวเลขที่แสดงความคลาดเคลื่อนเชิงสถิติไม่เกี่ยวกับเงินบาทที่แข็งค่าอยู่ในขณะนี้ และไม่ได้หมายความว่าเป็นเงินสีเทา ซึ่งสัดส่วนของค่าความคลาดเคลื่อนของไทยนั้นถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกเลยค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวสำคัญแล้วก็น่าสนใจจากทางแบงก์ชาตินะคะเรื่องการแจ้งค่าความคลาดเคลื่อนดุลชำระเงินในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการวางแผนภาษีกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะใครที่มองหาประกันชีวิตที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะคะ
ค่ะ
แคมเปญน่าสนใจจากเมืองไทยประกันชีวิตมาแล้วค่ะ โดยเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ หรือว่า เอ็ม ที แอล ค่ะ ได้จัดแคมเปญนะคะ พร้อมดูแลมือโปรมือใหม่ เข้าเส้นชัยทุกเป้าหมายภาษีค่ะคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บมจ.เมืองไทยประกันชีวิต หรือว่า เอ็ม ที แอล ค่ะ เปิดตัวแคมเปญเข้าเส้นชัยทุกเป้าหมายภาษี ด้วยแบบประกันที่ตอบโจทย์ด้านการวางแผนลดหย่อนภาษี ที่เข้าถึงได้ทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ทั้งผู้ที่เป็นมือใหม่หัดลดหย่อน อยากได้คำแนะนำที่เข้าใจง่าย หรือมือโปร นักวางแผนภาษีตัวจริง ที่มีการวางแผนลดหย่อนภาษีเป็นประจำอยู่แล้วในทุกปี หาตัวช่วยเพื่อเปรียบเทียบให้การวางแผนให้คุ้มค่ามากขึ้น จึงนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ไม่เพียงตอบโจทย์การคุ้มครอง แต่ยังมอบสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีให้ตรงเป้าหมายของแต่ละคนค่ะ ประกันสุขภาพเหมาจ่าย ดูแลค่ารักษาพยาบาล แอดมิดเหมาจ่าย พร้อมสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท และหากซื้อให้บิดามารดา ยังใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้อีกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ ออมง่าย ได้รับการันตีเงินคืน เงินต้นไม่สูญหาย ได้เงินคืนทุกปี และยังลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท โดยผลิตภัณฑ์ที่แนะนำได้แก่ เมืองไทย Smart Link Pro สิบทับหนึ่ง Global ประกันชีวิตแบบบำนาญ ตัวช่วยวางแผนเกษียณ สร้างรายได้หลังเกษียณอย่างมั่นคง พร้อมสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง สามแสน บาท โดยผลิตภัณฑ์ที่แนะนำได้แก่ Flexi Retire เก้าสิบทับห้า คุณสาระกล่าวย้ำนะคะว่าทุกคนมีเป้าหมายการวางแผนภาษีที่แตกต่างกัน แต่ไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เมืองไทยประกันชีวิตพร้อมเคียงข้างคุณเข้าเส้นชัยลดหย่อนภาษีได้อย่างมั่นใจ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายในการวางแผนลดหย่อนภาษีด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถปรึกษาเพิ่มเติมกันได้แหละค่ะจะได้วางแผนลดหย่อนภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ตรงตามวัตถุประสงค์ความต้องการของแต่ละบุคคลด้วยนะคะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ